คราวนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของการ Kick Off นะครับอีกนโยบายหนึ่งของรัฐบาลเหมือนกันนะครับก็คือตลาดนัดแก้หนี้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบฟื้นฟูความเป็นอยู่แล้วก็คืนศักดิ์ศรีคืนความหวังสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนนะครับจัดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับโดยมีการจัดขึ้นนะครับที่หอประชุมจังหวัดบึงกาฬศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬนายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านก็เป็นประธานในการเดินหน้า Kick Off ตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดบึงกาฬเพื่อสนองต่อนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศให้การแก้หนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติสร้างความสุขให้กับประชาชนในจังหวัดบึงกาฬโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมตั้งจุดให้บริการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกรุงไทยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดบึงกาฬรวมถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบึงกาฬนะครับโดยมีนายนครศิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายสมหวังอารีเอื้อหัวหน้าสำนักงานจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับให้การต้อนรับแล้วก็มีประชาชนมาร่วมกิจกรรมเบื้องต้นนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบคนนะครับเป็นการ Kick Off โดยนายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่ารัฐบาลได้มีการประกาศเดินหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้เป็นวาระแห่งชาติและมีนโยบายต่อเนื่องที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบควบคู่ไปกับการดำเนินการไปด้วยกันเพื่อเร่งการขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างจริงจังฟื้นฟูความเป็นอยู่นะครับคืนศักดิ์ศรีคืนความหวังสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนโดยการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้เป็นการดำเนินการเพื่อสนองต่อนโยบายของรัฐบาลเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนในจังหวัดบึงกาฬโดยรัฐบาลได้กำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืนเป็นห้ามิติไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับเจ้าหนี้นอกระบบที่ผิดกฎหมายการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้โดยจัดให้มีจุดให้บริการคำปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบให้กับลูกหนี้ร้องทุกข์และขอคำปรึกษาณธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสินเชื่อในระบบให้กับลูกหนี้นอกระบบและประชาชนทั่วไปการฟื้นฟูศักยภาพของลูกหนี้ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ฝึกอบรมอาชีพสร้างวินัยการเงินการสร้างภูมิคุ้มกันการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในระยะยาวผ่านหน่วยงานต่างๆของรัฐและองค์กรชุมชนต่างๆนะครับ ที่เป็นองค์การทางการเงินของชุมชนจึงได้มีการจัดในส่วนของตลาดนัดแก้หนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะมุ่งหวังในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนและก็หวังว่าทุกภาคส่วนจะร่วมกันในการบูรณาการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ สำหรับตลาดนัดแก้หนี้นะครับมีเป้าหมายที่จะจัดกิจกรรมนะครับในการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้และเจ้าหนี้ทั้งนี้ทางกระทรวงมหาดไทยยังคงเปิดรับลงทะเบียนพี่น้องประชาชนผู้ที่เดือดร้อนนะครับจากปัญหาหนี้นอกระบบทั้งทางออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์ของกรมการปกครองนะครับ debt dopa debt dot dopa dot go dot th นะครับหรือว่าลงทะเบียนได้นะครับที่ที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับที่ศาลากลางนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโทรศัพท์ไปที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับของศูนย์ดำรงธรรมนะครับสามารถโทรปรึกษาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับที่มีความสอดรับกันกับนโยบายที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่รัฐบาลเขาอยากให้ทำเนาะแล้วก็มีแผนนะครับที่จะให้แต่ละจังหวัดเนี่ยจัดในทุกๆเดือนนะครับสำหรับตลาดนัดแก้หนี้นะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งแปดอำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา